Hey Puppy Hey พวกมึงมันร้ายมันคน danger ไม่ต้องมาโวยวายมันก็banker แรงแรง ganker มึงเก่งเอามากๆพ่อoffender พูดจาลวนลามโถ่ลูกกะหรี่แต๊ะอั๋งไปทั่วเดี๋ยวมึงเต็ม mr.g Do know who you want u know tell me fuckup do u know daddy to see สันดานเลวๆอย่างมึงมันกำจัดไม่หมด พวกมึงมันสกปรกมึงมองเห็นพวกกูเป็นแค่ตัวตลก เดี๋ยวก็จัดแม่งหมดอย่ามาทำเป็นพูดดีมันน่ารำคาญ
ซัดแม่งเลย
มาบอกชีวิตว่าอัตคานหัวร้อนใส่พวกกูให้งานพวกกูส่งวันนี้แต่สั่งเมื่อวานนี้อยากจะบอกไป
มีเรื่องวัน
กูจะแรปผ่านเพลงด่าผ่านไมค์ จะหาเอาหลักฐานที่มึงทำไว้ที่มึงบอกไม่รู้แต่ว่ามึงจงใจ บอกตรงถ้าแม่กูไม่ห้ามไว้มึงกับกูมาลองกันสักป้าบไหม กูขอแค่หมัดเดียวแต่ให้เพียวๆไอสัตว์ใจมึงอะมันกล้าไหม น้องรอไปก่อน รอไปก่อน เงินมันดีน้องทนไปก่อน รอไปก่อนน้องรอไปก่อน เงินมันดีน้องทนไปก่อน รออีกนิดผมก็จะตายแล้วพี่ รอต่อไปผมก็คงจนแล้วพี่ ตอนนี้ผมมัน don't have money ส่วนพวกพี่แม่งโคตร so funny แรกๆพูดอย่างดีหลังๆอย่างหมามันก็เห่าอย่างเดียวก็แค่ยืนสองขา บางคนได้ดีเรียกปะเรียกปลาหรือไม่ก็ไปเรียกแข้งเรียกขา ก็เข้าใจดีว่ามึงน่ะมันเส้นใหญ่ แต่มึงต้องเจอพายุใหญ่ เข้ามาไม่ทันไรก็เน่าเฟะเรื่องแม่งเยอะจนข้างทางไม่อยู่เรื่อยไป น้องรอไปก่อน รอไปก่อน เงินมันดีน้องทนไปก่อน รอไปก่อนน้องรอไปก่อน เงินมันดีน้องทนไปก่อน น้องรอไปก่อน รอไปก่อน เงินมันดีน้องทนไปก่อน รอไปก่อนน้องรอไปก่อน เงินมันดีน้องทนไปก่อน ตายจริงนะพี่ ใจรอต่อไป ไอ้เหี้ยมันใส่วะ